คำถามที่อุ๊งอิ๊งไม่ตอบฮุนเซน ทักษิณ และฝั่งแม่ทัพภาคสองช่วยตอบให้ด้วยการกระทำ คดีคลิปเสียงนายกอุ๊งอิ๊ง เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ใกล้ถึงตอนจบ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญกำหนดให้ นายกอุ๊งอิ๊งให้การต่อศาลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ทำคำแถลงปิดคดีภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม และนัดฟังคำวินิจฉัยในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ตามคำชี้แจงที่ปรากฏ มีคำถามหมวดสำคัญสำคัญที่อุ๊งอิ๊งตอบไม่ชัด เฉไฉ แต่มีเพจของฝั่งแม่ทัพภาคสอง การกระทำของอันเคิลฮุนเซน และลูกฮุนมาเน็ต และการเปิดเผยวิสัยทัศน์ของอดีตนายกทักษิณผู้แสดงตัวเหนือรัฐบาลอุ๊งอิ๊งให้คำตอบแทน คำถามหมวดที่หนึ่งที่นายกอุ๊งอิ๊งพูดว่าไม่อยากให้อังเคิลอาฮุนเซนไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้าม อย่างพวกแม่ทัพภาคสองเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอเป็นฝั่งนั้นก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธ มีความหมายอย่างไร และยังกล่าวอีกว่า เพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ ก็มีคำถามต่อว่า จริงๆแล้วความตั้งใจของพวกอุ๊งอิ๊งที่ต่างกับแม่ทัพภาคสองคืออะไรสิ่งที่ดูเหมือนนายกอุ๊งอิ๊งจะไม่ได้ตอบ คือฝั่งแม่ทัพภาคสองพูดไว้หรือสื่อไว้ว่าอย่างไร ก่อนวันที่ สิบห้า มิถุนายน จึงทำให้อังเคิลฮุนเซนไม่ชอบใจหรือโกรธนั้น คือการสื่อสารที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ ของแม่ทัพภาคที่สองและพวกเหล่านี้หรือไม่ข่าวที่ปรากฏตามสื่อต่างๆว่า วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ที่เนิน ห้าร้อย ช่องบก อนำยืน จังหวัดอุบลราชธานี หลังการเจรจาปรับกำลังทหารไทยและกัมพูชา แม่ทัพภาคที่สอง และคณะได้ให้การต้อนรับพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง พร้อมคณะที่ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยแม่ทัพภาคที่สองยืนยันว่า หลังจากการเจรจาและทหารกัมพูชาได้ปรับกำลังออกจากพื้นที่ที่รุกล้ำอธิปไตยไทย รวมถึงถมคูเลศให้กลับสู่สภาพเดิม ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดลดลงไปมาก ทั้งนี้แม่ทัพภาคที่สองได้กล่าวทิ้งท้ายว่า มาตรการยกระดับตัดน้ำ ตัดไฟ และการปิดด่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องรอผลการเจรจาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ แต่หากมีการปะทะกันเกิดขึ้นอีกครั้งในระหว่างนี้ จะดำเนินมาตรการดังกล่าวทันทีก่อนหน้านั้นใน เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า พลตรีณัฐ ศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่สอง ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ระบุความจริง สิบเอ็ด ข้อ กรณีข้อพิพาทเขตแดนไทยกัมพูชาในช่วงนี้ โดยมีเนื้อหาบางส่วนดังนี้ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพ พันยี่สิบห้า กัมพูชาเผาศาลาตรีมุข เคลื่อนกำลังขึ้นมาวางที่ต้นพญาสัตบรรณซึ่งล้ำอธิปไตยไทยเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร รวมถึงขุดคูเล่ ทำลายสันปันน้ำ ละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สุดท้ายมีการใช้อาวุธเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า โดยเขมรอ้างว่ากำลังส่วนนี้วางอยู่เดิมมาตั้งแต่ก่อนมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ซึ่งไม่ใช่ความจริงอย่างแน่นอน เพราะถ้ามีกำลังวางอยู่จุดนี้เมื่อปีที่แล้วสิงหาคม หกสิบเจ็ด ผมท่านรองแม่ทัพภาคที่สอง จะเดินผ่านจุดนี้เข้าไปที่ศาลาตรีมุขได้อย่างไร และในช่วงที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาได้มีการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หลายครั้ง เช่น การปรับปรุงเส้นทาง การปรับปรุงป้อมปืน การขุดหลุม บุคคล ในพื้นที่ช่องอานม้า การปรับปรุงเส้นทางและคูติดต่อ บริเวณพื้นที่ช่องบก และบริเวณเนิน เจ็ดสี่ห้า เอเซทรา การสื่อสารเพื่อปกป้องอธิปไตยไทยทั้งสิ้นนี้หรือไม่ ที่นายกอุ๊งอิ๊งตอบ uncle ว่า ไม่อยากให้ไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธ และคือที่นายกอุ๊งอิ๊งบอกว่า จริง ๆ แล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะคำถามหมวดที่สองที่นายกอุ๊งอิ๊งพูดว่า uncle อยากได้อะไรขอให้บอก อิงจะดูเอ่อจะจัดการให้ มีความหมายอย่างไร แม้นายกอุ๊งอิ๊งจะไม่ได้อธิบายว่า uncle อยากได้อะไร แต่ uncle ได้กระทำให้ดูว่าอยากได้อะไร ดังตัวอย่างพฤติกรรม เฉพาะตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมา วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า มีประชาชนและทหารกัมพูชาขึ้นไปบนปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ตั้งอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของไทย และร้องเพลงชาติกัมพูชา วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบห้า มีทหารกัมพูชาพร้อมอาวุธ เข้ามาวางกำลัง พร้อมดัดแปลงพื้นที่ รุกล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทย บริเวณช่องบก ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร วันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสิบแปด ตรวจพบการปรับปรุงเส้นทาง การเทคอนกรีตในพื้นที่ช่องอานม้า วันที่ สิบสี่ เมษายน หกสิบแปด ตรวจพบการปรับปรุงป้อมปืน การขุดหลุมบุคคล ในพื้นที่ช่องอานม้า วันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสิบแปด ตรวจพบการปรับปรุงเส้นทาง และคูติดต่อบริเวณพื้นที่ช่องบก และบริเวณเนิน เจ็ดสี่ห้า เอเซทรา สรุปแล้ว อังเคิลฮุนเซนต้องการพื้นที่จากแผ่นดินไทยหลายพื้นที่ ได้แก่ กลุ่มปราสาทโบราณ สาม แห่งในจังหวัดสุรินทร์ ได้แก่ อย่างปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโตด ปราสาทตาควาย และอีกหนึ่งพื้นที่พิพาท คือบริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งกัมพูชาเตรียมยื่นร้องต่อศาลโลก International Court of Justice ไอ ซี เจ เพื่อขอให้วินิจฉัยพื้นที่พิพาทเหล่านี้ หวังว่าศาลโลกจะเข้าข้างกัมพูชาอีกครั้ง เหมือนกรณีปราสาทเขาพระวิหาร ทั้งที่เป็นพื้นที่อธิปไตยไทย ด้วยหลักสันปันน้ำ ตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม หนึ่งเเก้าศูนย์เจ็ด ซึ่งตามบันทึกรายงานของพันเอกมองเกีย ประธานกรรมการฝ่ายฝรั่งเศสในคณะกรรมการปักปันโมสามสยามกับฝรั่งเศส ชุดที่ สอง ซึ่งจัดตั้งขึ้นมาตามสนธิสัญญาคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่า เส้นเขตแดนเดินไปตามเส้นสันปันน้ำซึ่งอยู่ที่หน้าผาเห็นได้จากตีนภูเขาดงรัก จึงไม่ต้องปักเขตแดนตามแนวเขาพนมดงรัก กันตั้งแต่ช่องสงำถึงช่องบก และยังมีแผนล่วงเลยไปถึงแนวเส้นแบ่งพื้นที่ทรัพยากรทางทะเล ดังที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรพ่อของนายกอุ๊งอิ๊ง ได้ออกแรงช่วยจัดการให้อีกคน โดยได้แสดงวิสัยทัศน์ในงาน Nation ที วี Dinner Talk ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนะให้รัฐบาลไทยเร่งดำเนินคือ เรื่องพื้นที่ทับซ้อนกันของไทยกับกัมพูชา โดยนำเอาทรัพยากรปิโตรเลียมที่มีอยู่ ขึ้นมาใช้โดยแบ่งประโยชน์กันฝั่งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งที่เส้นแบ่งตามแนวทางของกัมพูชาไม่เป็นไปตามหลักเส้นมัธยะ ซึ่งต้องเคารพสิทธิโดยชอบของไทยเหนือเกาะกูด เป็นพื้นที่ในราชอาณาจักรไทยทั้งเกาะ เป็นขอบเขตประเทศ ไม่ใช่ลากเส้นแบบกัมพูชา โดยผ่าเกาะกูด แม้จะทำเป็นเส้นอ้อมขอบเกาะ ซึ่งการแบ่งพื้นที่ในทางทะเลที่ไม่ถูกหลักสากล คือใช้หลักการเส้นมัธยะจากขอบเขตประเทศเป็นหลัก และในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นายทักษิณชินวัตรได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีทหารไทยและกัมพูชาปะทะกัน บริเวณช่องบก ว่าน่าจะเคลียร์กันจบแล้ว เขตแดนที่ไม่ชัดเจน ไม่มีการปักปัน ใครเป็นอย่างไรก็ให้ถอยออกไปเป็นโนแมนแลนด์ ทั้งที่เป็นพื้นที่ฝั่งไทยฝ่ายเดียวอยู่แล้ว ชัดเจนจากเกรงแนวสันปันน้ำ ตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นี่สะท้อนคำตอบของฮุนเซนว่า uncle ต้องการอะไรจากประเทศไทย ซึ่งสอดคล้องกับทักษิณที่ได้ช่วยจัดการให้ โดยไม่เป็นคุณต่อประเทศไทย ทั้งความต้องการในพื้นที่ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโตด ปราสาทตาควาย และบริเวณช่องบก และการแบ่งทรัพยากรในทะเล ส่วนที่อ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนคำตอบที่อุ๊งอิ๊งไม่ตอบ แต่มีหลักฐานตามที่ปรากฏตามสื่อสาธารณะที่เป็นที่ประจักษ์ร่วมกันทั่วไป ทั้งสื่อจากฝั่งแม่ทัพภาคที่สอง การกระทำแสดงความต้องการของฮุนเซน และการตอบสนองจัดการให้ของอดีตนายกทักษิณชินวัตร น่าจะทำให้ได้ภาพครบถ้วนมากขึ้น ไทยทน